คุณรู้ไหม 70% ของคนไทยเสียชีวิตจากโรคที่เป็นเรื้อรัง และที่สำคัญสามารถป้องกันได้ เบาหวานความดันหัวใจมะเร็งไตนี่แหละคือฆาตกรที่ฆ่าชีวิตคนไทยเงียบๆไปในทุกวัน แต่สาเหตุมันมาจากพฤติกรรมของเราเองทั้งนั้นค่ะ การกินหวานมันเค็มมากเกินไป การกินอะไรที่มันรสจัดมากจนเกินไปเนี่ยจะส่งผลต่อไต เพราะไตคืออวัยวะที่กรองพวกโซเดียม หรือว่าพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะ ดูแลพวกโลหิตให้มันมีสมดุล เพราะถ้าเกิดว่าเรารับประทานสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการมากจนเกินไป ไตก็ทำงานหนักในการกรองออก ข้อที่ 2 คือการนั่งทั้งวันนะคะ แล้วก็ขยับตัวน้อย เสี่ยงต่อ cardiovascular disease นะหรือโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง เวลาเรารับประทานอาหารเข้ามาเนี่ย พวกไขมันหรือพวกน้ำตาล ถ้าเกิดว่าทานเยอะจนเกินไป มันก็จะเก็บสะสมเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ดีไปเพิ่มตัว LDL low density lipoprotein หรือว่าพวกกลุ่มไขมันที่แย่ๆในร่างกายของเรา แล้วเรากินเข้ามาไม่ใช้เอามาเก็บสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้นะคะ 3. การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่จะเสี่ยงต่อหัวใจขาดเลือดนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ toxin ไม่มีข้อดีอะไรแม้แต่ข้อเดียวในร่างกาย และจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ แล้วก็โรคร้ายต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ข้อ 4 คือการนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มันจะทำให้การทำงานของฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติทำให้ growth hormone เนี่ยไม่มีคุณภาพ ซึ่ง growth hormone เป็นฮอร์โมนที่สำคัญในการซ่อมแซมส่วนต่างๆ ที่สึกหรอในร่างกายค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองได้แย่ก็เสี่ยงต่อการเกิด DNA damage สภาวะ oxidative stress หรือว่าความเสี่ยงระดับเซลล์ และเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์ที่ผิดปกตินะคะ คนนอนดึกเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งค่ะ ปัญหาต่างๆที่ฝ้ายกล่าวมา มันสามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวเราค่ะ เลือกการรับประทานอาหาร ออกกำลังกาย อย่านั่งนานจนเกินไป ลดความเครียดนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และถ้าให้ฝ้ายแนะนำสารอาหารสักหนึ่งตัวนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยกลุ่ม cardiovascular disease แล้วก็ NCD non-communicable disease คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือคนที่มีปัญหา hyper ความดันความดันโลหิตสูง รวมถึงไขมันตัวไตรกลีฝ้ายจะแนะนำตัวโอเมก้า 3 คนไทยขาดโอเมก้า 3 หนักมากนะคะ เพราะวัฒนธรรมการรับประทานอาหารบ้านเราเนี่ยเราไม่ได้กินแบบ Mediterranean food ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาได้ปลาทะเลน้ำลึกมา เราจะมาผ่านความร้อน ซึ่งจะทำให้ค่า EPA และ DHA เนี่ยมันเสื่อมสภาพ เพราะว่าตัว EPA DHA เนี่ยเขามีพันธะคู่หลายตำแหน่งนะคะ มันจะเสี่ยงต่อการ oxidation เมื่อไปเจอกับพวกอากาศ หรือว่าความร้อนได้ค่ะ ลองหาโอเมก้า 3 ดีๆ สักตัวมารับประทาน และก็อย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าชอบหลักการดูแลตัวเองนะคะ แบบศาสตร์ชะลอวัยแบบนี้ก็สามารถติดตามกับฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร certified จากกระทรวงสาธารณสุขกันเอาไว้ได้เลยนะคะ